အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါสวัสดีค่ะทุกท่านสิริแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ และในคลิปนี้นะคะสิริจะมาสอนคำสรรพนามหรือว่าคำอื่นๆนะคะที่เขาใช้เรียกกับแฟนตัวเองหรือว่ากับคนที่แบบกรุงกุ้งกิ้งอะไรอย่างนี้กันอยู่นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มัมมะ มัมมะ มัมมะเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันแปลว่าพี่สาวค่ะ แต่ว่าในภาษาพม่าเนี่ยคำว่ามัมม่าเนี่ยมันแปลว่าพี่สาวก็จริง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบฟังดู soft ฟังดูออดอ้อน ฟังดูน่ารัก จะใช้ตอนไหนก็จะใช้ก็ต่อเมื่อคนที่เราคุยด้วยหรือแฟนเราเนี่ยเป็นผู้หญิงและโตกว่าเรานะคะ แล้วก็จะเราเราเราก็จะเรียกเขาว่ามัมม่า มัมม่า เสริมนิดนึงอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กับคนคุยหรือกับแฟนเรานะคะ สมมติว่าสรีมีคนที่รู้จักมีพี่สาวที่สนิทเนี่ยสรีก็จะเรียกเขาว่ามัมม่าหรือคนที่เราอยากจะแบบว่าเอออยากจะเข้าหาอยากจะประจบประแจง ไม่ใช่ประจบประแจงหรอกเอาเป็นว่าอยากจะเข้าหาก็แล้วกันเราก็จะเรียกเขาว่ามัมม่าได้เหมือนกันค่ะโกโก้ <laughs> สยิวกิ้ว <laughs> โกโก้โกโก้โกโก้แปลว่าพี่ชายนะคะคำนี้เนี่ยอ่ะสรีสรีเนี่ยมีแฟนนะคะแล้วเขาก็โตกว่าเราเราก็จะเรียกเขาว่าโกโก้นั่นแหละค่ะเราก็จะเรียกเขาว่าโกโก้นะคะเวลาที่เราแบบอยากจะออดอ้อนหรือว่าอยากจะใช้คำศัพท์เรียกแฟนเราหรือคนคุยเราให้มันแบบน่ารักงุ้งงิ้งเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าโกโก้เมาเมาเมานะคะเมาแบบนี้นะคะคำคำนี้เนี่ยแปลว่าน้องชายค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เราคบอยู่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเด็กกว่าเราเราก็จะเรียกเขาว่าเมาเมาก็คือฟังแล้วชีวิตก็จะแบบว่าแบบอืมคำต่อมาที่ซิรีจะสอนนะคะเป็นคำศัพท์ที่ไม่ได้แปลว่าพี่น้องชายหรือพี่ชายพี่สาวใดๆก็ว่าไปแต่เป็นคำศัพท์ที่แบบว่าจะเพศไหนจะวัยไหนก็เรียกได้นะคะเชเชเชเนี่ยแปลว่าที่รักค่ะเชนะคะไม่ใช่ cheat or cheat no สระเอนะคะเตเลเตเลหรือว่าอเตเลอเตเลอเตเลเนี่ยแปลว่าดวงใจดวงน้อยๆเจ้าเต้า <laughs> โอ้ยลืมไปอีกอันหนึ่งแต่ แต่สรุปก็คือมีอเตเล เต เตเลความหมายเดียวกันค่ะ เชจง เชจงเชโตเชเชตงแหม สำเนียงไทยเชจงก็แปลว่าที่รักเอ่ออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะ baby หรือว่า baby เลก็คือแปลว่า babe หรือ baby เหมือนคนอื่นๆที่เขาเรียกกันแหละค่ะมันก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะเนาะแต่ว่าเราจะใส่คำว่าเลเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ฟังดู soft ขึ้นนะคะฟังดูแบบว่าน่ารักมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะกับคำศัพท์หรือคำสรรพนามที่คู่รักชาวพม่าเขาใช้กันเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ้าจ้า